ถ้าพูดถึงเกาะจิก ในสายตานักท่องเที่ยวอย่างผม ผมนึกถึงชายหาดขาวๆ น้ำใสๆ และอากาศบริสุทธิ์ สำหรับคนในชุมชน แน่นอน นี่คือบ้านที่แสนจะอุดมสมบูรณ์ แต่สำหรับโครงการไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ที่กำลังจะผลิตกระแสไฟฟ้าระบบใหม่ ที่ทันสมัยให้ทุกคนบนเกาะได้ใช้ เขาจะมีคำตอบยังไง ผมอยากรู้จัง ถ้าอยากจะมาให้ถึงเกาะจิก เกาะที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ถ้าไม่ได้มาที่โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แห่งนี้ ก็ถือว่ามาไม่ถึง
พาพี่แป้มาชมแผงตัวที่เราจะขึ้นใหม่ครับของที่ชุมชนเกาะจิก อันนี้มีอยู่
ครับ
160 แผงนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นโครงการที่เราจะมาติดตั้งเพิ่มให้กับทางชุมชน เพราะว่าของเดิมเขามีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เพียงพอ ก็อาจจะมีไฟดับบ้างตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับด้วยตัวโครงการใหม่เนี่ยเราก็จะมาปรับปรุงให้ดีขึ้น
ใช่
1.5 เท่า ก็จะทำให้ไม่มีไฟฟ้าดับแล้วนะครับ ก็จะใช้ไฟ 24 ชั่วโมงเลย ทุกวันนี้ของชุมชนเกาะจิกอะครับ ก็ยังมีใช้น้ำมันดีเซลเพื่อปั่นไฟอยู่บางส่วน เพราะฉะนั้นด้วยแผงใหม่ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะทำให้เรียกว่า 90-95% เนี่ยใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ ต้นทุนลด เรื่องสิ่งแวดล้อมดีขึ้นครับผม
อาจารย์ทนายครับ โครงการแห่งนี้ตั้งขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ใดครับ
เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟฟ้าของที่เกาะจิก เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเขามีเรื่องของการใช้ microgrid คือพลังงานทดแทนแบบผสมผสานโซล่ากับน้ำมันอยู่แล้ว แต่ว่าสัดส่วนน้ำมันเนี่ยเยอะหน่อยคือเกิน 50% โครงการเรามาก็คือเพื่อที่จะเอาแผงตัวนี้ครับมาติดตั้งเพิ่มให้ลดการใช้น้ำมันดีเซลลง
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่มเรื่องของพลังงานทดแทน ต้นทุนก็จะถูกลงครับ ถึงตอนนี้เราก็คืออยู่ในการก่อนระยะการก่อสร้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าแผงเนี่ยมาถึงแล้ว จริงๆอีกภายในระยะเวลาสัก 2-3 เดือนก็คือสามารถที่จะก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยครับ อย่างของโครงการเกาะจิกรีชาร์จเนี่ยคือเราก็จะมีในหลายๆส่วนนะครับ ก็จะมีตัวแผงที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ หรือว่ามีเรื่องของแบตเตอรี่ยืมใช้ที่อยู่ในเรือนะครับ ก็จะมีแผงที่ย่อยอยู่ในเรือด้วย
อืม
แล้วก็มีเรื่องของ smart meter เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆเรื่องที่ประกอบรวมกันในโครงการครับ
อืม อาจารย์ธนัยมีความคิดเห็นอย่างไรครับถึงขั้นตอนในการขออนุญาตก่อนสร้างโครงการผลิตไฟฟ้าที่กกพ.ได้กำหนดให้ผู้ประกอบการทำการสำรวจความคิดเห็นของชุมชน
เป็นกระบวนการที่ดีมากครับในการให้ทางชุมชนเนี่ยได้ชี้แจงแล้วก็ เรียกว่ามีการมีส่วนร่วมด้วยในการที่จะให้ความเห็นว่าอยากให้โครงการเป็นแบบนี้อยากจะใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นยังไงหรือมีปัญหาอะไรอยู่ในชุมชนเรียกว่าตอบโจทย์เพื่อแก้ไขปัญหาตรงตาม pain point ที่เขามีอยู่จริงครับ หลังจากที่เราประชุมชี้แจงกับทางชุมชนนะครับเราก็ได้ข้อคิดเห็นมาต่างๆทั้งในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมด้านความปลอดภัยนะครับคือในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยคือเราก็ได้เลือกแผงโซล่าเนี่ยที่เป็นมาตรฐานในการติดตั้งอะไรต่างๆเราก็ต้องออกแบบให้ได้มาตรฐานของระบบโซล่านะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีเรื่องของการกำจัดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในโครงการตั้งแต่ระยะก่อน ก่อสร้างระหว่างก่อสร้างแล้วก็ระหว่างดำเนินการนะครับหลังจากดำเนินการเนี่ยก็ต้องมีการเรียกว่าเอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีอันนี้ก็จะทำให้อุปกรณ์ที่เราใช้ในโครงการเนี่ยไม่ได้มาเป็นขยะอยู่ในชุมชนครับ
จากโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ผม อาจารย์ธนัย และอาจารย์พิรัตน์เดินลัดเลาะเข้าสู่ชุมชนประมงพื้นบ้านที่อยู่ห่างจากโครงการเพียง 15 นาที รอยยิ้มและวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ตอกย้ำให้ผมรู้ชัดว่า CoP หรือมาตรการป้องกันและติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม และแผนงานการควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ผู้ประกอบการต้องจัดทำขึ้นตามหลักเกณฑ์ของกกพ.นั้น มีประโยชน์จริงๆครับ เพราะช่วยให้ที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องมลภาวะใดๆ เพราะแผนงานการควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมที่กกพ.ได้กำกับนั้น ครอบคลุมตั้งแต่ระยะเตรียมการ ระยะก่อสร้าง ระยะดำเนินการ ยาวครอบคลุมไปจนถึงเมื่อโครงการจำเป็นต้องรื้อถอนออกไปจากเกาะแห่งนี้ ผู้ประกอบการต้องดูแลสิ่งแวดล้อมของชุมชนตามแผนงานที่วางไว้ ก็ครอบคลุมทั้งเรื่องการจัดการน้ำ การคมนาคมขนส่ง คุณภาพอากาศ การควบคุมเสียง รวมไปถึงการจัดการขยะและกากของเสีย การสร้างประโยชน์โดยไม่สร้างผลกระทบเนี่ย ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับ
เราให้ความสำคัญกับมาตรการในการติดตั้งในช่วงแรกนะครับ เรื่องของการกำหนดเส้นทางในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์นะครับ จะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อเสียงดังรบกวนนะครับ ขั้นตอนการก่อสร้างก็เช่นเดียวกัน เราเลือกช่วงเวลาที่ไม่ส่งผลกระทบนะครับกับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน รวมทั้งการจัดการขยะที่เกิดจากการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยเราจะทำดำเนินการเนี่ยตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะครับ อย่าง เต็มที่เลยครับ สำหรับโครงการของเรานะครับ เราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นะครับที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมพัฒนาโครงการนะครับ การให้ความสำคัญของชาวบ้านเนี่ย ทำให้โครงการอยู่ได้และชาวบ้านก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ดังนั้นต้องไปร่วมกันครับ
มันก็ดีครับโครงการนี้เพราะว่าเขาไม่มาสร้างมลพิษให้เรา แล้วพวกเราก็จะสะดวกสบายขึ้นคือว่าได้ใช้ไฟ 24 ชั่วโมง
โครงการนี้เขาดูแลสิ่งแวดล้อมของเราดีมากเลยครับเขาไม่ได้มาสร้างมลภาวะให้เกาะเลยครับ
สุดๆเลยค่ะดีใจมากยังจะขอบพระคุณมากสำหรับโครงการนี้
ตอนนี้มันทุกอย่างอ่ะดีมากๆเลยดีๆเลยสบายมากเลยสะดวกสบายทุกอย่าง
พี่แมนครับนี่เรามาตกหมึกกัน โดยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์อุดมสมบูรณ์มากครับเกาะจิก สุดยอดน่ารักมาก ชุมชนประมงเก่าแก่กับโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทันสมัยสุดๆดูเผินๆอาจเห็นถึงความย้อนแย้งแต่ก็แฝงความงดงามและลงตัวอยู่ด้วยที่เป็นอย่างนี้เพราะมีตัวกลางที่ดีอย่างกกพ.หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่กำหนดข้อปฏิบัติให้ผู้ประกอบการได้มีโอกาสทำเพื่อชุมชนอย่างเอื้ออารีและเป็นธรรม เห็นแล้วก็รู้สึกอุ่นในใจและดีใจแทนชาวบ้านที่นี่จริงๆครับ สดชื่นมาก